ดูเรื่องของวัยรุ่นที่มีปัญหาทะเลาะวิวาทกัน ขี่มอเตอร์ไซค์มาเจอคู่อริโอ้โหตีกันแล้วไม่พอคุณผู้ชมคะคิดว่าจะจบไม่จบนะตามไปถึงโรงพยาบาลไปชกต่อยกันต่อโอ้โหทำให้ชาวบ้านแถวนั้นก็ตกอกตกใจเลยทีเดียวค่ะ
ครับ เออ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะไปเจอกลุ่มวัยรุ่นเขายกพวกต่อยกันที่หน้าโรงพยาบาลก็สร้างความวุ่นวายกับชาวบ้านที่เข้ามาใช้บริการกันอยู่ค่ะจากการสอบถามคนที่เป็นเพื่อนของผู้บาดเจ็บก็เล่าว่ามีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาปาดหน้ารถของเพื่อนที่หน้าตลาดพานทองจากนั้นก็มีปากเสียงแล้วก็ทำร้ายร่างกายกันจนได้รับบาดเจ็บนี่แหละก็มีการโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยให้นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะต่อมามีกลุ่มวัยรุ่นคู่อริขี่มอเตอร์ไซค์มา2คันมากัน4คนจอดอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลลงมาโวยวายถามหาคนที่บาดเจ็บก่อนที่จะมีปากเสียงกับญาติแล้วก็เพื่อนของคนบาดเจ็บนะคะจนกระทั่งเกิดการชกต่อยกันอย่างที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นะคะทางตำรวจแล้วก็รปภ.ของโรงพยาบาลต้องเข้ามาระงับเหตุหลังจากเหตุการณ์สงบแล้วตำรวจสภ.พานทองแล้วก็หน่วยกู้ภัยเนี่ยก็บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์จำลองซ้อมแผนรับมือวัยรุ่นผู้ก่อเหตุนะคะที่เส้มือนมากๆ
อ้าว โอ ครับ
เหมือนกับว่าเขาตีกันจริงๆตอนแรกน่ะหลายคนตกอกตกใจ
คนที่ไปใช้บริการโรงพยาบาลก็ตกอกตกใจนะ
คนที่ไป ไม่ชาวบ้านอยู่แถวนั้นนะ
ครับ
วิ่งเลยนะ
เออ
วิ่งหนีสุดท้ายมาเฉลย
ครับ
ว่าเป็นการซ้อมแผน
โอ้โฮซ้อมเหมือนจริงมากเลย
ไอเราก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมกล้าขนาดนี้
ครับ เออก็เป็นการเตรียมแผนเผชิญเหตุเอาไว้กรณีฉุกเฉินครับเพราะว่ามีวัยรุ่นเนี่ยตีกันบ่อยครั้งมากในยุคสมัยนี้ครับคุณผู้ชม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ